สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาตราหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ หรือพระครูนิวิฐปุญญากร ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสัตว์ทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ แต่เป็นที่สอดแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหาได้นำไปใช้มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งในยุคนี้นะครับถือว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ หนึ่งร้อย ปีแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ มีดของท่านนะครับมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะยุคต้นๆนะครับ หรืออ่าใหม่ๆเนี่ยนะครับ ถ้าแท้นะครับแล้วก็หลวงพ่อปลุกเสกนี่มีประสบการณ์หมดเลยนะครับผมเป็นแอดมินผมขายมีดมามากกว่าพันเล่มนะครับผมมีลูกค้าเยอะนะครับ ผมน่าจะได้รับฟังเรื่องราวประสบการณ์นะครับมากมายกว่าใครนะครับ เวลาลูกค้าถามนี่ผมจะไม่ค่อยมีประสบการณ์ส่วนตัวนะครับเล่าให้ฟังเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นแต่นะครับที่มีหลายๆท่านนะครับที่มีประสบการณ์คล้ายๆกันนะครับก็คือเขาบอกว่าชีวิตดีขึ้นเขาพูดแค่นี้ผมก็ไม่ต้องถามอะไรนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมก็ดีขึ้นจริงๆผมก็ไม่ต้องถามอะไรเขาเยอะ แต่ถ้าคือเขาอยากเล่าให้ฟังเขาก็จะเล่านะครับเพื่อนๆก็คือใครที่บูชานะครับศรัทธาด้วยหัวใจนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นี้นะครับ มีดของท่านนี้นะครับ รับรองชีวิตเปลี่ยนแน่นอนนะครับในทางที่ดีขึ้นนะครับอย่างชัดเจนนะครับเพื่อนๆนะครับผมไม่ได้ชักจูงนะครับหรือสอนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ท่านทั้งหลายมาดูคลิปผมแล้วมางมงายนะครับต้องมาสะสมอะไรเยอะแยะไม่ต้องนะครับเพื่อนๆนะครับผมมีประสบการณ์ดีๆนะครับเกี่ยวกับการบูชามีดหมอนะครับทำให้ผมมีกำลังใจนะครับจากที่แค่จะสะสมนะครับนะครับจากที่แค่จะสะสมเฉยๆนะครับจนมาวันหนึ่งนะครับต้องได้นะครับฝันเห็นหลวงพ่อนะครับว่าหลวงพ่อนะครับ บอกว่า ให้ผมเนี่ยไม่ต้องเก็บเยอะนะครับ ให้ปล่อยมีดออกไป นะครับนอกจากจะได้บุญแล้วนะครับยังจะได้เงินด้วย นะครับหลังจากนั้นมานะครับก็ได้ทำการ นะครับซื้อมาขายไปนะครับจากเงินทุนเพียงแค่ นะครับประมาณ สองหมื่น นะครับตอนนี้นี่ผมมีมีดในสต็อกนะครับแต่ละเดือนนี่มีมีดรอขายอยู่ นะครับหลักประมาณเป็นแสนนะครับเพื่อนๆนะครับ บางทีก็ ขายหมดจนไม่มีมีด จะขายเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่านะครับมีดที่ผม เอามาลงนี่อย่างเป็นมีดวาระปีลึกๆนี่ หายากนะครับเพื่อนมีดดีๆมีดปีเก่าๆลึกๆนี่หายากนะครับเพื่อนๆ เริ่มหายากแล้วราคาก็สูงนะครับบางครั้งนี่ มีเงินนี่ นะครับ ไม่สามารถที่จะบูชาได้นะครับเพื่อนๆนะครับอย่างบางท่านเนี่ยมีเงินพร้อมโอนนะครับบอกเลยหมื่นสองหมื่นสามหมื่นมีแน่นอน แต่ ไม่มีของให้นะครับบางคนผมก็ บางท่านเนี่ยทักมาถามผมนะครับเอาหาให้หน่อยหาให้หน่อยครับมันหาไม่ได้ครับผมพยายามเต็มที่นะครับ แต่เวลาจะเข้ามานี่ก็เข้ามาทีเดียว นะครับพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นที่แปลกนะครับแต่ผมเชื่อว่า วัตถุมงคลเลือกเจ้าของนะครับเพื่อนๆจังหวะที่คนบางคนนะครับลูกค้าบางคนนี่ทักให้หาเนี่ยผมหาอยู่นานนะ หาจนลืมว่าใครคนสั่งนะครับ แต่ทันทีที่นะครับมีด มาถึงนี่ผมนึกไม่ได้ผมเอามาโพสต์ลงนี่อีกท่านหนึ่งเข้ามาแป๊บเดียวปิดไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นนะครับใครที่สนใจนะครับแล้วผ่านเข้ามานะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปดนะครับเผื่อจะมีมีดที่เพื่อนๆนะครับ สนใจนะครับ เราจะมี นะครับลงอยู่ในไทม์ไลน์นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนๆนะครับใครที่ นะครับ สะดวกทาง Facebook Fanpage ก็นี่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับเข้าไป กด Follow กันเยอะๆนะครับ นี่ครับโอนมาส่งของชัวร์แน่นอนนะครับใครที่นะครับ นี่นะครับ โอนเงินมานะครับเราจะลง นะครับหมายเลขพัสดุให้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปเช็คได้นะครับเพื่อนๆนะครับว่าจะได้ของวันไหนอะไรยังไงนะครับไม่ต้องกลัวว่าโอนเงินมาแล้วไม่ได้ของนะครับ ได้ของแล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะเก๊นะครับเพื่อนๆนะครับทางร้านนี่รับประกันแท้ตลอดชีพทุกเล่มนะครับ นะครับคลิปนี้ก็นะครับ ก็จะมี รอมีดใหม่ๆเข้ามานะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่หามีดยากนะครับก็จะมีมีดเก่าๆที่พอจะ นะครับแบ่งปันให้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าจะรอแบบใหม่ๆมาเรื่อยๆนี่บางทีไม่ได้ลงคลิปนะครับ นะครับมีลูกค้าทักมา ในตอนนั้นนะครับก็ นะครับ โอนเงินมาก็ส่งของเลยนะครับดังนั้นนี่เวลาผมจะอัดคลิปนี่ผมต้องหาเวลา สักหน่อยนะครับ บางที รวบรวมมีด ได้ไม่เยอะนะครับ ก็ไม่ได้อัดนะครับเพราะว่ามีดก็จะ ถูกบูชาไปหมดนะครับเพื่อนๆประสบการณ์นี่เยอะแยะนะครับเพื่อนๆนะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ โดน รู้สึกว่าจะโดนเขาทำเสน่ห์ใส่ นะครับ ก็ เนื้อตัวนี่รู้สึกว่าจะร้อนเป็นไฟนะครับ เวลาไปเซเว่นไป โลตัสไป นะครับสะดวกซื้อนี่สแกนผ่านหมดนะครับเพื่อนๆไม่ได้มีไข้ไม่ได้มีอะไรนะครับหายากินจนไม่รู้จะกินอะไรแล้วนะครับถึงขนาดแบบนอน กับพื้นนี่อะไรที่เป็นโลหะต้องถอดออกหมดนะครับ แม้แต่เสื้อผ้านะครับเขาบอกว่า ร้อนเหมือนอยู่ในนรกนะครับร้อนจนแบบอยากจะตายไปเลยนะครับเพื่อนๆผมก็ได้แนะนำมีดนะครับก็ไม่ได้เป็นมีดเก่าอะไรครับก็ปีหกสามนะครับตอนนั้น นะครับแล้วก็ นะครับเขาก็บูชาไปนะครับ พอมีดถึงนะครับเขาก็ไปแตะตามเนื้อตามตัวนะครับตรงที่มัน ตรงที่มันปวดมันเจ็บมันร้อนนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับได้มีดไปประมาณช่วงบ่ายพอช่วงค่ำๆนี่ผมทักไปถามเขาบอกว่า ก็ดีนะเขาบอกแค่นั้นนะครับแต่เขาจริงๆแล้วเขาดีมากอะครับแต่เขายังไม่กล้ายืนยันเขากลัวว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาเป็นอีก พอเช้าอีกวันหนึ่งเขาบอกว่านะครับพอเช้าอีกวันหนึ่งเขาบอกว่า แบบหายแบบงงๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นนี่ ประสบการณ์แบบนี้นี่ผมฟังมาจากลูกค้าเยอะมากนะครับ โดนแบบนี้เยอะมากนะครับบางคนอชอบทักมาถามผมว่ากันผีกัน ปอบกันคุณไสยได้ไหมผมว่าเป็นเบสิกนะครับ อะไรที่มันยากๆอะไรที่มันแรงๆนี่ก็ก็ยังช่วยได้นะครับอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับเพื่อนๆนะครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมไม่ได้สอนให้ใครมางมงายนะครับบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วก็พิจารณาเอานะครับ แต่ผมบอกเลยว่าจะยุค สี่จี ห้าจี อะไรก็แล้วแต่เถอะ ของพวกนี้ไม่ได้เคยหายไปไหนจากโลกนี้เลย นะครับตราบใดที่เรายังมีการสวดมนต์นะครับนับถือ นะครับ พระพุทธเจ้าอยู่นะครับคำสวดของท่านนี้ นะครับยังศักดิ์สิทธิ์เสมอนะครับแล้วก็ของพวกนี้นะครับถ้ามีขาวก็ต้องมีดำ อยู่คู่กันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆดังนั้นมันไม่ได้หายไปไหนนะครับเพียงแต่เราจะรู้สึกตอนไหนว่าเราเจอเท่านั้นเองนะครับ คลิปนี้ก็นะครับ ก็พูดกันเรื่อยเปื่อยแล้วกันนะครับยังไม่มีมีดอะไรที่มัน นำเสนอเท่าไหร่นะครับ ก็มีแต่ถ้าเป็นวัตถุมงคลปีลึกๆนะครับเพื่อนๆ นะครับอันนี้เป็น นะครับที่แอดมินแขวนประจำก็เป็นรูปของหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ พุทธสังมินะครับ นะครับอันนี้ติดที่สามมานะครับก็แขวนแบบนี้คู่กับหลวงพ่อพัฒน์นะครับเพื่อนๆอย่างมีดอย่างนี้ก็นะครับเวลามาไม่มีใคร อ่าอยากจะสนใจนะครับ มาห้าเล่มตอนนี้เหลือสองนะครับก็ยังอยู่แต่ตอนที่ ไม่มีนี่ถามจังเลยนะครับโทรมาถาม ผมก็จนจำไม่ได้ว่าใครสั่งนะครับ ก็คือถามกันจังคือบอกบอกเลยนะครับเพื่อนๆหายากมากนะครับ ไม่มีใครปล่อยนะครับมีแต่คนห่วงนะครับ มีคลิปหนึ่งที่คุณป๋องสุพรรณสัมภาษณ์นี่เขาก็เอารุ่นนี้แหละครับมาโชว์นะครับป๋องเขาเก็บรุ่นนี้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นนะครับดูคลิปเห็นแล้วนะครับ รีบนะครับเพื่อนๆมีแค่สองเล่มเท่านั้นนะครับสร้างเพียงสิบสองเล่มเท่านั้นนะเพื่อนๆนะครับ อย่างนี้ก็เป็นของดีปีลึกนะครับ เป็นว่านเสน่ห์จันทร์ขาวที่หลวงพ่อปลูกว่านเองเสกเองกดพิมพ์เองทุกอย่างนะครับเพื่อนๆประวัติมีลงอยู่ใน ใน Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ไทม์ไลน์ด้วยนะครับ ส่วนเหรียญไข่ปลารุ่นแรกนะครับสภาพแบบนี้นี่เขาเรียกว่าสภาพนางฟ้านะครับเพื่อนๆนะครับ สร้างเพียงห้าร้อยเหรียญนะครับสำหรับบล็อกสายฝนนะครับเพื่อนๆอันนี้เอามาโชว์เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆส่วนสมเด็จชั้นหมานอย่างนี้ก็คือมีในงานรายการประกวดนะครับ หลังเม็ดยาแบบนี้นี่สร้างเพียงเก้าสิบเจ็ดองค์เท่านั้นครับออกปีหกหนึ่งนะครับ สร้างเก้าสิบเจ็ดองค์ไม่รู้อยู่ไหนหมดนะครับแตกหักบ้างอะไรบ้างนะครับถือว่าเป็นของดีของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อกดพิมพ์เองกับมือทุกองค์นะครับเพื่อนๆนะครับมีคุณค่ามากนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนใครที่หาสิงงาแกะราคาประหยัดประหยัดก็องค์นี้นะครับไม่สูงนะครับเพื่อเทียบกับ งาแกะรุ่นใหม่ๆ นะครับ สิงห์นี่ดียังไงก็พุทธคุณคล้ายๆกับของหลวงพ่อเดิมนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนี่นอกจากเหรียญมีดแล้วก็จะมีสิงห์นะครับที่ นะครับเป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมนะครับหลวงพ่อพัดก็เช่นกันนะครับสิงห์นี่ถือถือว่าได้รับความนิยมนะครับ อันนี้ปีหกสองครับถือว่าเป็นของดีปีลึกนะครับรุ่นสิงห์สยามนะครับเพื่อนๆนะครับมีหมายเลขด้วยนะครับ ส่วนที่เห็นนี่ก็คือเขาเรียกว่าเนตรพญานาคนะครับของดีครับ วิธีเดียวกับหอระฆังนะครับหายากแล้วครับเพื่อนๆนะครับ มีมาแบ่งปันแค่สองดวงสุดท้ายนะครับเพื่อนๆนะครับที่มารอบเมื่อกี้ก็ปิดหมดแล้วนะครับ ตะกรุดหอระฆังก็นะครับหมายเลขเจ็ดแปดนะครับ หมายเลขเจ็ดแปดนะครับสวยไม่ได้ใช้เลยครับอยู่ในหลอดแบบนี้เลย นะครับใครที่สนใจก็ทักเข้ามานะครับส่วนนี้ก็คือรุ่น ฉลองหอระฆังปีหกสาม นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับจำนวนการสร้างกำลังดีนะครับ เป็นการแกะเท่าที่ผมดูมานี่เป็นการแกะที่สวยที่สุดนะครับเป็นแกะท้าวเวสได้สวยที่สุดนะครับแล้วก็พวกแหมพวกอะไรนี่มีเอกลักษณ์นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเจอเนี่ยจะปล่อยให้ให้ผ่านไปนะครับเพื่อนนะครับมันก็ ราคากำลังไต่ขึ้นนะครับ มีช่องว่างให้ขึ้นอีกเยอะนะครับต่อไปก็จะครึ่งหมื่น แล้วก็จะไต่ไปเรื่อยๆนะครับเหมือนรุ่น รุ่นที่โด่งดังไปนะครับเพราะว่าใบเนี่ยเป็น เหล็กอาถรรพ์นะครับเพื่อนๆปลุกเสกสามวาระนะครับ นะครับ อย่ารอให้ นะครับ อย่ารอให้เห็นคุณค่าตอนที่ราคาสูงแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับฉลองหอระฆังปีหกสามนะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับเพื่อนห้านิ้วก็มีครับเดี๋ยวรอดูนะครับติดตามแล้วกันนะครับไม่ต้องรอดูคลิปนะครับเข้าไปดูใน ไทม์ไลน์หรือ Facebook Fanpage นะครับ ครับผมจะอัปเดตตลอดนะครับ หลังจากคลิปนี้แล้วนี่ของจะมาเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ผมรอของอยู่นะครับมีของดีๆเยอะนะครับเพื่อนๆเราเข้าไปดูนะครับ ส่วนมีดปีหกสามนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับอย่างถ้าพูดถึงมีดวาระใดๆก็ตามที่ต่อโค้ดวัด นะครับอย่างคุณพระปราบมารแบบนี้นี่ก็มีเข้ามาอีกหนึ่งเล่มนะครับต่อโค้ดพัดเก้าเก้านะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น นะครับน่องสิงต้นปีนะครับวิ่งวิ่งเลยนะครับ ถ้าเป็น ช่วงกลางปีขึ้นมาก็นะครับเนื้อเหล็กนะครับใบก็จะแตกต่างกันนะครับแต่ช่าง นี่ถือว่าตอกลายหน้าเกี้ยได้สวยงามมากนะครับพิเศษสองโค้ดนะครับ เสมาเตรียมใบพิเศษสองโค้ดยังอยู่นะครับเสมาเตรียมใบอีกเล่มหนึ่งครับพิเศษสองโค้ดนะครับ แล้วก็คุณพาปราบมารนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ เมื่อก่อนนี่สั่งหากันจังนะครับตอนนี้ไม่รู้ อยู่ไหนหมดนะครับคนสั่ง ผมว่าคงจะยังไม่ได้ดูคลิปมากกว่านะครับเพื่อนๆนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ สิบสองเล่มเท่านั้นนะครับ ไม้นี่เป็น ไม้เสาโบสถ์เก่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับไม่ธรรมดา นะครับ ส่วนอีกเล่มหนึ่งน่าจะเป็นไม้พยุงนะครับเนี่ยเล่มอยู่ในกล่องเนี่ยน่าจะเป็นไม้พยุงนะครับผมเอาออกมาแค่ เล่มเดียวนะครับ แค่ไม้โบสถ์เก่าก็ สุดยอดแล้วครับของหลวงปู่สุขนะครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับดูคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมี ของดีๆเข้ามาเยอะนะครับช่วงนี้ของเข้ามาไม่ทันนะครับผมอยู่ว่างๆผมไม่ทำอะไรผมก็อยากจะอัดคลิปให้เพื่อนๆอย่างน้อยๆก็เหมือนกับเราได้พูดคุยกันนะครับได้ฟังอะไรที่มันเป็นสาระนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จัก วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับได้เผยแพร่บารมี นะครับรวมทั้งได้ฟังประสบการณ์ดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับดูบ่อยๆก็จะเหมือนมี คนสอนให้เล่นนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมไม่สอนให้ใครงมงายนะครับ ให้ศรัทธาจริงๆนะครับ ค่อยเช่านะครับ รับรองชีวิตเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ถ้ามีศรัทธานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับ จงปกปักรักษาและดลบันดาลให้กับเพื่อนๆนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณสุขภละ ลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มาลายสิ้นไป ขอให้มีความสว่าง ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม